เอาล่ะมาชั่วโมงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันค่ะกับแฟนคลับของน้องโฟร์ทนะคะในช่วงของ Mellow Pop Fandom นั่นเองนะคะเพราะว่าเราอยากรู้เหมือนกันว่าอะไรนะทำให้แฟนๆเนี่ยตกหลุมรักหนุ่มคนนี้กันแบบทั่วบ้านทั่วเมืองเลยทีเดียวแต่จริงๆดิชาเคยไปแอบดู TikTok บ่อยๆ
อ่ะยังไงแม่ไหนเล่าซิ
คือมันจะมี moment น่ารักต่างๆของน้องโฟร์ทแล้วก็คู่จิ้นของเขาเจมีไนน์เนี่ยออกมาก็จะเป็น cut เวลาเขาไปไลฟ์ไปคอนเสิร์ตไปนู่นนี่นี่นั่นแล้วเราก็จะได้เห็นเลยว่ามันเขาจะมีจังหวะโบ๊ะบ๊ะกันมากๆอ่ะสองคนเนี้ยแล้วก็เป็นคนที่แบบมีความเป็นธรรมชาติสูงมากแล้วก็จะเป็นเป็นแบบ
อ่า อืม
ไม่ได้ห่วงเขาเรียกอะไรห่วงหล่อห่วงอะไรกันเท่าไหร่อ่ะไม่ได้มีความเป็นแบบวงการบันเทิงบันเทิงนะปะคือเขาจะปล่อยความเป็นตัวเองออกไปเยอะมากๆแล้วก็จะมีมุมน่ารักเต็มไปหมดเลยทีเดียวนะคะ
อืม มีความเป็นเด็กซน
มีความเป็นเด็กซนแล้วก็มีความแบบใครดูก็อยากจะเป็นมัมมี่ของเขายังไง
เออก็คือด้อมเขาเขาด้อมเขาก็ใหญ่นะเพราะว่าด้อมเขาชื่อ
ด้อมใหญ่มากใช่ไหมที่เป็นด้อมคุณหนูอะเนาะ
ใช่
อ่าของคู่จิ้นคู่นี้นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันกับแฟนคลับของน้องโฟร์ถึงสองคนด้วยกันนะคะว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้แบบตกหลุมรักน้องโฟร์บ้างแล้วก็มี moment ไหนไหมที่แบบจำไม่ลืมเลยหรือว่าถ้าใครอยากจะเป็นแฟนคลับของน้องโฟร์เนี่ยมีผลงานไหนไหมที่แนะนำให้ไปดูและรับรองเลยว่าโดนตกแน่นอนอย่างนี้เออ
ทำทำท
ช่ำคำเดียว นะเราฟังกันได้นะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะอ่ะตอนนี้สายของเราพร้อมแล้วพร้อมแล้วอะ <laughs> พร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวไปคุยกับคนแรกกันเลยดีกว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าชื่ออะไรจ้า
ชื่อฟ้าค่ะ
คุณฟ้าเนาะฟ้าตอนนี้อยู่กับทิชานะที่ MellowPOP นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวมาพูดคุยกันดีกว่าฟ้าเพราะว่าอยากรู้เหมือนกันว่าทำไมเราถึงกลายไปเป็นแฟนคลับของโฟร์ได้เนาะ
ค่ะได้เลยค่ะ
โอเคไหมเปิดทุกเรื่องได้เลยนะคะวันนี้คำถามแรกเลยดีกว่าถามกันเลยว่า support น้องโฟร์เนี่ยมานานแค่ไหนแล้ว
support น้องโฟร์ทนะคะรู้รู้จักน้องโฟร์ทครั้งแรกเลยในซีรีส์เรื่อง เอฟ โฟร์ Thailand ค่ะ
อ่า
น้องเล่นเป็นใช่น้องเล่นเป็นน้องกล้าข้าวซึ่งเป็นน้องชายของนางเอกค่ะซึ่งตอนนั้นน้องยังอายุยังยังเด็กอยู่เลยค่ะ
แล้วตอนนั้นคือเราเห็นแล้วเราตกหลุมรักเลยไหม
ตอนนั้นก็ติดตามอยู่ห่างๆใช่
อ่ารู้สึกว่าเอ๊ะคนนี้น่าสนใจดีอย่างงี้ป่ะเอ๊ะคนนี้น่ารักดีนะ
ใช่ ใช่รู้สึกว่าเป็นในอนาคตน่าจะ
อืม
เป็นใช่เป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียง
อ่าแล้ว
แน่
moment ไหนคะหรือว่าผลงานไหนที่เรารู้สึกว่าโอ้โหอันเนี้ยแบบโดนตกเลยต้องเป็นแฟนคลับน้องโฟร์แล้วล่ะ
ๆโอ้ถ้าเป็น moment ที่โดนตกน่าจะเป็นในซีรีส์เรื่องแฟนผมเป็นประธานนักเรียนเลยค่ะ
นี่ไง
ม
แน่นอนเลย
ใช่เพราะว่า ใช่ค่ะเพราะว่าบทที่น้องโฟร์รับอะค่ะน้องจะรับบทเอ่อชื่อกันใช่ไหมคะแล้วรู้สึกว่า
ค่ะ
น้องโฟร์อะค่ะ blend in กับตัวละครกันได้ได้ดีมากๆได้แบบเล่นเป็นใช่เล่นเป็นตัวเองแล้วก็น่ารักค่ะ
อื ม คือในเรื่องอะอย่างที่ทุกคนเห็นกันว่าเขาน่ารักมากจริงๆแล้วอยากรู้ว่าตัวจริงล่ะนิสัยของน้องโฟร์เป็นยังไงในสายตาเรา
ในสายตาเราน้องเป็นคนที่ น้องเป็นคนเก่งที่พัฒนาตัวเองตลอดเวลาจริงๆนะคะมีคนเป็นคนที่มีสายตามุ่งมั่นมากๆทำให้เรารู้สึกว่า
อืม อื
เด็กคนนี้มีอนาคตที่ไกลแน่นอนค่ะ
ม อืมแล้วเวลาเขา treat แฟนคลับล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
อืม รู้สึกว่าน้องอะค่ะเป็นคนที่ appreciate กับทุกอย่างที่แฟนคลับให้มากๆเลยค่ะ
อืมอืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นไปตามงานอีเวนต์หรือว่าในคอนเสิร์ตโปรเจกต์ใดๆที่แฟนคลับทำให้อะค่ะน้องรับรู้ถึง
ค่ะ
รับรู้ถึงมันหมดเลยนะคะแล้วก็มันจะมีประโยคประโยคนึงค่ะที่น้องเคยพูดว่าแบบผมอยากเป็นคนที่ดีอะเพราะแฟนคลับเขารักผมมากเขาดีกับผมมาก
อื
ใช่แล้วคิดว่าแบบประโยคเนี้ยมันมันเป็นมันทัดใจกับคนที่เป็นแฟนคลับทุกๆคนจริงๆอะค่ะ
ม โอ้ดีจังเลยเนาะนอกจากประโยคนี้คุณฟ้ามีแบบ moment ไหนไหมคะที่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยประทับใจจังเลยอะ
moment ที่ประทับใจ
เออแบบจำไม่ลืมเลย
จะไม่ลืมเลยเหรอคะ
ค่ะ
<laughs> เอาเป็น เอาเป็นตอนที่น้องร้องเพลงในงานคอนเสิร์ตละกันค่ะ
อืมอืมอืม
เป็นเพลงใช่เป็นเป็นเพลงที่น้องก็น้องเคยร้องมาก่อนหน้านี้ก่อนที่น้องจะมีชื่อเสียงขนาดนี้ถึง เป็นที่ที่คนรู้จักใน
อืมค่ะ
ในเรื่องที่ในซีรีส์เรื่องแฟนผมเป็นประธานนักเรียนค่ะน้องเคยร้องเพลงนี้ไปก่อนแล้วใช่แล้วพอเราได้กลับไปฟังในคอนเสิร์ตวันนั้นนะคะเราเรารู้สึกว่าน้องพัฒนามาไกลมากๆแล้วก็
อืม
ดีใจมากๆที่น้องมีมีทุกวันนี้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมคือเหมือนเหมือนเราก็เหมือนย้อนไปนึกถึงตอนแรกที่แบบน้องเริ่มมาใหม่ๆอย่างนี้ใช่ไหม จนถึงทุกวันนี้ที่เขาแบบมีคอนเสิร์ตมีผลงานมีคนรักเยอะๆอะเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหดีจังเลยแล้วอย่างนี้พี่อยากรู้ว่าแบบมีอะไรที่โฟร์เขาชอบเป็นพิเศษไหมคะ ที่แบบแฟนคลับแอบไปรู้มาแล้วก็แบบจะแอบซื้อให้โฟร์บ่อยๆอะไรเงี้ย
น้อง อ่าน่าจะเป็นผักนะคะแฟนคลับทุกคนน่าจะรู้กันว่าน้องชอบผัก ใช่แล้วก็จะมี แฟนคลับอะค่ะส่งไปจนน้องบอกว่าแบบพอแล้วแบบว่าทานไม่ทันค่ะแบบผักเน่าก็มีอะไรอย่างเงี้ย
ผักเหี่ยว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่ไม่ค่อยเจอใครแบบที่แบบชอบกินผักเลยอะคือเขาชอบกินผักมากเลยเหรอ
ค่ะน้องเป็นคนแบบชอบทานผักแบบรักสุขภาพอย่างเงี้ยค่ะตื่นเช้าออกกำลังกายอ่านหนังสืออย่างเงี้ย
โอ้ยถึงว่าคือไม่ใช่อะไรมันออกมาทางผิวพรรณเลยอะฟ้า
อืม
อ่าใช่แก้มฟู
ใช่ปะ คือเขาจะดูเป็นคนแบบผิวพรรณดีอะดูแบบสุขภาพดีอ๋อชอบกินผักนี่เองเป็นเคล็ดลับเนาะ
ใช่
โอ้ดีจังเลยแล้วอยากรู้ว่าแบบ เออมีโปรเจกต์อะไรที่เรากำลังทำให้น้องโฟร์อยู่ตอนนี้บ้างไหมคะสำหรับกลุ่มแฟนคลับเอง
อ่าโปรเจกต์นะคะเอาเป็นโปรเจกต์อันใกล้นี่เลยค่ะ
อืม
เกิดขึ้นในคอนเสิร์ตนะคะที่ชื่อว่า Gemini Fourth My Turn Concert ค่ะ
อือฮึ
จะแสดงวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้นะคะที่
ค่ะ
Impact Arena ค่ะ แล้วก็อยากให้แฟนๆนะคะมีส่วนร่วมในการทำโปรเจกต์เซอร์ไพรส์น้องๆครั้งนี้ครั้งนี้ด้วยค่ะ
โอ้โห ค่ะ
บัตรวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยังเหลืออยู่นะคะก็สามารถซื้อได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ค่ะ
อ๋อแล้วคือเดี๋ยวในคอนเสิร์ตเราจะมีการทำโปรเจกต์ร่วมกันถูกไหมคะ
ใช่ค่ะมีทำโปรเจกต์เซอร์ไพรส์น้องๆแน่นอน
เอ้ยดีเลยนะคะเพราะฉะนั้นอยากรู้ว่าเป็นเซอร์ไพรส์อะไรเดี๋ยวต้องไปอยู่ในงานวันนั้นด้วยกันเนาะ
ใช่ แล้วก็คิดว่าน้องๆก็น่าจะแอบรอคอยอยู่เหมือนกันค่ะ
นี่ไงหูดีเลยนะคะอ่ะเอาเป็นว่าถ้าใครที่เป็นแฟนคลับของทั้งสองคนอยู่แล้วเนาะยังไม่มีบัตร ก็ไปหาซื้อกันได้ยังพอมีเหลือวันที่เท่าไหร่นะยี่สิบเท่าไหร่นะคะ
วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาค่ะ
อ่ายี่สิบเจ็ดสิงหานะคะคราวนี้มีอย่างหนึ่งเมื่อกี้พี่เมามาเมามอยไปก่อนแล้วก่อนที่จะคุยกับฟ้าว่าแบบ โฟร์อะเขาจะชอบมีจังหวะโบ๊ะบะอยู่อะเวลาเขาทำอะไรอะมีมุมไหนที่เรารู้สึกว่าตลกหรือน่ารักของเขาบ้างไหมที่เราเคยเจอ
มุมตลกเอาเป็นงานที่เป็นตำนานเลยดีกว่าค่ะเป็น
เออมาเล่าสิ
น้องไปออกงานอีเวนต์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ช่วงท้ายเนี่ยเขาจะให้ผู้บริหารขึ้นไปถ่ายรูปกับน้องๆเนี่ยแหละค่ะใช่แล้วพี่พี่ตากล้องอะค่ะเขาก็ชี้ที่แก้ม
อ่ะฮะ ค่ะ ชี้ที่แก้มเหรอ
แล้วทีนี้โฟร์ทเลยไปใช่โฟร์ทก็เลยไปจิ้มแก้มผู้บริหารค่ะ ความความจริงอะที่ที่ตากล้องชี้อะคือบอกให้ถอดแมสค่ะ
อ๋อ แม้ใน TikTok อยู่คลิปเนี้ยจำได้
ใช
เห็นบอกว่าคือมันเป็นตำนานเพราะว่ามันกลายเป็นว่าคนเอาไปแชร์ใน
่
TikTok เยอะมากเลยใช่ปะเป็นไวรัลไปเลย่อะ
ใช ค่ะใช่เราแบบน่าเอ็นดูน่ารักมากเราคิดว่าผู้บริหารก็น่าจะเอ็นดูน้องๆไปด้วยเลยค่ะ
จริงเหรอแล้วคือเขาก็ไปจิ้มแก้มผู้บริหารผู้บริหารไม่โกรธใช่ไหมลูกตอนนั้นที่เห็นอะ
ไม่ค่ะผู้บริหารแบบยิ้มเอ็นดู
ขำๆเนาะ
ใช่
แต่จริงๆคือเขาจะให้ถอดแมสเฉย
ใช่ค่ะ
ๆโอ้ยน่ารักโบบาจริงอะเห็นปะเขาจะมีจังหวะอย่างเงี้ยเยอะเลยนะเห็นล่าสุดน้องโฟร์ทเขามีปล่อยเพลงมาด้วยใช่ปะฟ้า
น่ารัก
ใช่ค่ะปล่อยเพลงใหม่ค่ะชื่อเพลงว่าอยู่เฉยๆก็น่ารักค่ะ
คือแค่เพลงก็น่ารักแล้วว่ากรี๊ดไหมจ๊ะพอได้ฟังได้ดูเอ็มวีแล้ว
ใช่คิด คิดมากค่ะเราก็อยากแบบว่าให้แฟนๆเนาะถ้าแบบทำ challenge กันแล้วก็แบบแท็กน้องไปเผื่อน้องจะแอบซุ่มดูอยู่
อ่าเออใช่มันมีท่าเต้นนี่เนาะท่อนฮุกอะ
มีท่าเต้นแล้วท่าเต้นน่ารักมากเลยค่ะ
เออไม่ยากใช่ป่ะพี่เหมือนแบบมีประสานมือดึงมาอะไรสักอย่างประมาณเนี้ยเออ
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ยากไม่ยากเพราะฉะนั้นก็ลองไปทำ challenge กันได้น่าจะเป็นชื่อเพลงเลยเนาะอยู่เฉยๆก็น่ารัก
ใช่ค่ะชื่อเพลงค่ะ
โอเคได้เลยนะคะอ่ะสุดท้ายให้ขายของเลยดีกว่าถ้าอยากจะแบบว่าโปรโมท พี อาร์ น้องโฟร์ให้ชาว MellowPOP เนี่ย
อืม
โดนตกเหมือนเราอยากจะบอกอะไรบ้างคะ
เออ ก็น้องโฟนเนาะถ้าใครได้ ไปดูน้องสักคลิปหนึ่งหรือว่าไปงานอีเวนต์น้องเนี่ยจะน้องก็ทำเป็นแสดงออกมาให้คนอ่ะตกได้ง่ายมากๆเลยค่ะแบบน้องทำอะไรก็น่ารักทำมีแบบจริยาส่วนตัวของตัวเองอะนะคะที่แบบเออเนี่ยแหละมีความเป็นโฟร์มากๆเลยค่ะ
อืม อ
อืยากให้ใช่อยากให้แล้วก็อยากให้ทุกคนไปติดตาม
ม
เอ็ม วี เพลงใหม่ของน้องโฟร์ด้วยนะคะก็คืออยู่เฉยๆก็น่ารักค่ะฟังได้ทุกในดิจิตอลแท็กทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ
ค่ะ อืม โอเคได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณฟ้ามากเลยนะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะจ้าไว้มีโอกาสคุยกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอาล่ะอันนี้แค่คนแรกเท่านั้นเดี๋ยวเราจะมีพูดคุยกันอีกหนึ่งคนเนาะ
อีกหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีจ้าชื่ออะไรจ้า
อ่ะชื่อจาค่ะ
คุณจานะจ๊ะต้อนรับเข้าสู่ MellowPOP ของเราด้วยนะ โอเคจ้ามาพูดคุยกันหน่อยนะวันนี้อยู่กับทิชานะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะถามจ้าก่อนดีกว่าว่า support โฟร์มานานแค่ไหนแล้วจ้า
เอ่อ support มาตั้งแต่ซีรีส์แฟนผมเป็นประธานนักเรียนค่ะ
อ่าตั้งแต่ซีรีส์แล้วใช่ไหมแล้วอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยตกหลุมรักหนุ่มคนนี้จังเลย
ชอบความสดใสของน้องค่ะชอบรอยยิ้มน้องเวลาเห็นน้องแล้วแบบรู้สึกว่าอยากยิ้มตามเลยค่ะ
อืมคือเขาเป็นคนแบบว่าคอยส่งพลังบวกมาให้เราตลอดเนาะ feel นั้นไหม
ใช่ค่ะ
มี moment ไหนไหมคะที่แบบเวลาเราไปตามเนาะไปเจอน้องแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ย moment นี้น่าประทับใจจังเลยจำไม่ลืมเลย
moment ไหนเหรอคะจะชอบเวลา น้องจะเป็นคนแบบว่ามีมารยาทมากๆค่ะเวลาน้องเจอผู้ใหญ่หรือเจอแฟนคลับเนี่ยค่ะน้องก็จะแบบว่ายกมือไหว้ตลอดเลยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบมีคอลเลกชันที่เป็นแบบว่าคอลเลกชันถูจ้าของน้องโฟร์อย่างเงี้ยค่ะ
อืม จริงป่ะเป็นภาพทูจ้าของน้องเหรอ
ใช่ค่ะจะเป็นน้องประนมมือยกมือไหว้ทุกคนเลยอะค่ะ
เฮ้ยน่ารักอะ <laughs> อยากเห็นเลยอะ จริงป่ะเราเราเราคือเขาก็จะแบบเขาจะไหว้ไงเขาจะแบบอ่อนน้อมเลยไหมแบบก้มหัวสุดๆอะไรอย่างงี้ไหมหรือว่ายิ้มแย้ม feel ไหน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อเป็นแบบ feel ประมาณนี้เนาะ แล้วอยากรู้ว่ามีแบบเรื่องราวอะไรแบบน่ารักน่ารักของน้องมาแชร์ให้ฟังบ้างไหมคะ
อ๋อ ก็จะมีเรื่องที่น้องเป็นแบบน้องเป็นสุภาพบุรุษมากๆค่ะเวลาแบบน้องเล่นกิจกรรมกับผู้หญิงหรือถ่ายรูปกับผู้หญิง
อืม
ค่ะน้องก็จะเหมือนไม่ค่อยแตะตัวผู้หญิงอะค่ะคือเหมือนกับว่าเอามือออกห่างไว้นิดนึงอะไรอะค่ะ
อืมโอ้ก็ดีเนาะเหมือนแบบว่าเว้นระยะให้ space นิดนึงให้เกียรติกันอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแล้วปกติอะเราอะเวลาสมมติซื้อของไปฝากน้องโฟนเงี้ยอย่างตัวใจเองอะชอบซื้ออะไรไปให้น้องโฟน
จะชอบซื้อเป็นรองเท้าให้น้องอะค่ะ
อ๋อเหรอ เออทำไมอะทำไมถึงชอบซื้อเป็นรองเท้าคะ
คือ คือเพราะว่าเหมือนแบบอยากให้น้องแบบมีรองเท้าที่ดีแล้วก็มีแบบว่าความมั่นคงในการที่แบบว่าไปทำงานไปตามความฝันของน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยดีจังเลยเพราะว่าคือเขาก็ต้องใส่รองเท้าทำนู่นทำนี่ทั้งวันเลยเนาะกิจกรรมต่างๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
เฮ้ยจ้าแล้วจ้าเคยซื้อให้แล้วน้องใส่จริงๆปะเคยเห็นแบบน้องใส่รองเท้าที่เราซื้อให้ปะ
เออเคยค่ะก็มีรูปใน story ไอจีมีรูปในไอจีอยู่ค่ะ
อ๋อเหรอ ประทับใจไหม
เออมากๆค่ะเพราะน้องเป็นคนที่แบบ appreciate กับของที่แฟนคลับให้คือไม่ใช่แค่พอเฉพาะของจายอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แฟนคลับส่งไปให้ก็จะมีน้องเอามาใช้อยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ดีจังเลยเนาะ มันเขาก็แบบใส่ใจทุกอย่างที่แฟนคลับมอบให้อย่างงี้เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วส่วนตัวโฟร์เขาชอบอะไรเป็นพิเศษไหมคะนอกจากผักเมื่อกี้พี่รู้มาแล้วอย่างหนึ่งว่าผัก
ก็ที่ที่รู้มาก็จะชอบเป็นฟุตบอลค่ะน้องชอบไปเตะบอลแล้วก็ชอบ
อ่าอ่าอ่า
ของน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องก็จะห้อยตามกระเป๋าหรือว่าแบบใส่ที่คาดผมน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อุ้ยจริงป่ะอุ้ยพี่อยากเห็นเลยอะใส่ที่คาดผมอะ เอ็นดูเนาะ
เหมือนน้องเคยคาดผมตัวสนุปปี้อะค่ะแล้วน้องก็เอามาเอามาเอามาไลฟ์ไอจีให้ดูค่ะ
เออเออ โอ้ยอันนี้คือจะส่วนใหญ่จะเป็น moment ที่แบบอยู่ที่บ้านอะไรอย่างงี้ป่ะเป็น moment chill ๆสบายๆมากกว่าป่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าออกมางานข้างนอกมีไหมคะที่น้องแบบ ใส่แบบที่คาดผมน่ารักน่ารักออกมาอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ที่คาดผมน่ารักนะอืม ยังไม่เคย
ยังไม่ค่อยเห็นเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ
อ่าทั้งนี้อาจจะต้องตามดูพวกแบบใน ไอ จี หรืออะไรที่แบบน้องออกมาไลฟ์ตามไลฟ์สไตล์ต่างๆของเขาถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ้าวโอเคเลยแล้วอย่างนี้พี่อยากรู้ว่าถ้าสมมติจะให้แบบจาเนี่ยแนะนำสมมุติว่าใครที่ฟัง Mellow POP อยู่ตอนเนี้ยแล้วแบบเอ้ยไม่เคยติดตามผลงานของโฟร์เลยอยากจะลองดูเหมือนกันนะถ้าให้จาแนะนำเรื่องไหนที่ถ้าดูเป็นเรื่องแรกแล้วเราโดนตกแน่นอน
เอ่อถ้าเรื่องแรกที่ให้แนะนำใช่ไหมคะ
ใช่
ขอแนะนำเป็นเรื่องพระจันทร์มันไก่แล้วกันค่ะบทน้องเล่นเป็นลีหมิงอะค่ะ
เออเออยังไงเล่าสิแล้วทำไมถึงต้องเป็นเรื่องนี้
เพราะว่าตอนนั้นนะน้องตอนที่น้องเล่นบทหลีหมิงอยู่อะค่ะน้องอายุแค่แค่สิบเจ็ดสิบแปดเองอะค่ะ
อืมอืม
แล้วเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบดราม่าชีวิตค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วน้องคือเล่นเล่นแบบเล่นเก่งมาก ที่ทำให้เราแบบอินกับเรื่องชีวิตน้องจริงๆได้อะค่ะแล้วในเรื่องนั้นนะคะมันมีการใช้ภาษามือด้วยซึ่งน้องก็ต้องเรียนภาษามือเพื่อไปเข้าฉากด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้เหรอ อุ้ยยากเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะเหมือนเคยไปฟังสัมภาษณ์เหมือนน้องจะต้องเรียนแบบเรียนแล้วเข้าฉากเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อื
ก็เลยแบบโหแบบน้องเก่งมากจริง
ม โอ้เก่งเพราะฉะนั้นเรื่องนี้คือจะได้เห็นแบบความสามารถของน้องที่ค่อนข้างหลากหลายหน่อยถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
ในเรื่องของการแสดงที่แบบอาจจะมีแบบดราม่าเยอะเหมือนกันอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้โอเคได้เลยงั้นลองไปติดตามผลงานอันนี้ได้นะคะแล้วหลังจากนี้ค่ะถ้าใครอยากจะไปตามผลงานของโฟร์ค่ะมีอีเวนต์ไหนหรือว่าที่ไหนเราได้ไปตามได้บ้างคะ
ถ้าตอนเนี้ยค่ะก็จะมีคอนเสิร์ตค่ะ
อืม
Gemini Fourth My Turn Concert ค่ะวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด สิงหานี้
ค่ะ
แล้วก็จะมีอีเวนท์ที่ EVEANDBOY ที่สยามค่ะวันที่สามสิบค่ะ
อ๋อในช่วงเดือนนี้อะเนาะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยแล้วเราไปดูวันไหนอะจาไปสองวันเลยเปล่า
ไปสองวันเลยค่ะ
นี่ไงไม่ธรรมดา <laughs> จ้าพี่อยากรู้ moment ตอนกดบัตรอะมันยากปะเห็นบอกว่าหมดก็หมดเหมือนกันเนาะ
เออกดบัตรยากเหมือนกันนะคะเพราะว่ากว่าจะได้แบบกว่าจะได้มาก็ค่อนข้างยากยากมากเหมือนแบบต้องไปต้องแบบให้เพื่อนไปหน้าเคาน์เตอร์ด้วยแล้วก็
เออเออ
เราก็ต้องกดอยู่ที่บ้านด้วยเนี่ยค่ะ
ใช่ไหมเพื่อให้ได้ที่ที่เราแบบอยากได้ที่สุดอะเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะเอาเป็นว่าค่ะถ้าหลังจากนี้ถ้าแบบแฟนๆอยากติดติดตามผลงานของโฟร์หรือว่าอยากจะเข้าไปดูเนี่ยมีช่องทางไหนที่เราจะติดตามได้บ้างคะ
ค่ะก็จะมี ไอ จี นะคะ ไอ จี เป็น โฟร์ ดอท ไอ จี ค่ะแล้วก็มี TikTok ค่ะณัฐวัฒน์
อืม
แล้วก็ เจ ไอ ค่ะแล้วก็ Twitter ค่ะจะเป็นณัฐวัฒน์แต่ว่าเหมือนเขียนย้อนหลังเป็นทวัฒน์แทนค่ะ
อ๋อโอเคแล้วถ้าแบบว่าเอ่ออยากเป็นแฟนคลับของน้องโฟร์ค่ะต้องทำยังไงบ้างอะจ๊ะ
อ๋อจริงๆก็ จริงๆก็ ติดตามผลงานน้องได้เลยค่ะแล้วก็จะมีทางบ้านบีนะคะที่ ที่มีรวบรวมผลงานไว้จะก็จะมี โฟร์ underscore official ค่ะ
ค่ะ
เราคาดหวังกับโชว์ของ
ค่ะสามารถขอ
คอนเสิร์ตเจมีไนน์บ้างไหมว่าแบบว่าเอ้ย คอนเสิร์ตเจมีไนน์โฟร์เนี่ยแบบว่าคาดหวังกับโชว์อะไรมากเป็นพิเศษ
คาดหวังกับโชว์ไหนเหรอคะ
ใช่
จริงๆอะอยากดูทุกโชว์เลยเพราะว่าน้องอะค่ะเป็นคนตั้งใจกับทุกผลงานจริง
อืม
ๆแล้วก็เหมือนน้องมีความพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะตั้งแต่ตามมาคือน้องจะเก่งขึ้นทุกๆโชว์เลยเนี่ยค่ะก็เลยคิดว่าแบบอยากดูทุกโชว์ของน้อง เลย
อืมเพราะฉะนั้นตอนนี้เรื่องร้องเต้นไม่ต้องห่วงแล้วล่ะ
อืม แล้วเราได้บัตรโซนไหนอ่ะแบบแบบเราได้บัตรโซนไหน
เออเราได้บทส่วนไหนอะเมาซี
วันแรกจะได้บัตรอยู่โซนดอยข้างบนนะคะแต่ว่าวันที่สองจะอยู่โซนเจ็ดพันข้างหน้า
โอ้โห้ไปสองวันช่ำๆอะเนาะ
โอ ย ทุ่มทุนสุดๆน้องจ้าเลิศมากเอาเป็นว่าถ้าไปแล้วมี moment อะไรประทับใจก็เอามาแชร์ให้ดูต่อกันด้วยนะ
ได้เลยค่ะ
โอ้โหเยี่ยมเลยอ่ะโอเคนะคะอ่ะสุดท้ายนี้ให้เป็นตัวแทนแล้วกันฝากผลงานของน้องโฟร์ไว้กับชาว MellowPOP หน่อยค่ะ
ได้ค่ะก็จะขอฝากซีรีส์นะคะ ตั้งแต่สมัย เอฟ โฟร์ เลยค่ะก็คือ เอฟ โฟร์ ค่ะสามารถดูได้ย้อนหลังที่ช่องวิวกับ จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะคะแล้วก็พระจันทร์มันไก่อะค่ะจะดูได้ใน Disney Plus แล้วก็ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ค่ะ ซีรีส์แฟนผมเป็นประธานนักเรียนนะคะก็ดูย้อนหลังได้ที่วิวกับ จี เอ็ม เอ็ม ที วี เหมือนกัน Our Sky สองค่ะแฟนผมเป็นประธานนักเรียนดูได้ที่
อื ม
จี เอ็ม เอ็ม ที วี ค่ะแล้วก็ตอนนี้ค่ะน้องจะมีรายการสองรายการค่ะคือรายการแรกค่ะลุ้นอร่อยฟรีแป๊บซี่ขอเลี้ยงได้ปะก็คือจะเป็น on ใน YouTube ช่อง จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะคะ เป็นศุกร์เว้นศุกร์แล้วก็
อืม
รายการของแบรนด์ค่ะ Mission ทำด้วยใจ โมเมนต์ไหนไม่ไหวบอกแบรนด์ค่ะ ที่ช่อง YouTube จี เอ็ม เอ็ม ที วี เหมือนกันค่ะ แล้วก็ฝากเพลงของน้องด้วยค่ะ ก็จะมีพูดได้ไหมก้อนหินกับดวงดาว เขินให้หน่อย แล้วก็พวกเพลงประกอบซีรีส์แฟนผมเป็นประธานนักเรียนค่ะ แล้วก็เพลงที่เพิ่งปล่อยล่าสุดอะค่ะ อยู่เฉยๆก็น่ารักก็รบกวน ฝากทุกคนช่วยไปดูแล้วก็ฟัง stream ให้ให้เยอะๆหน่อยนะคะ
โอเคนี่จาพี่จะบอกว่าคือผลงานทุกอย่างที่เล่ามาพี่รู้สึกว่าเขางานเยอะมากเลยแล้วปกติเขาเอาเวลาไหนไปพักผ่อนน่ะ
อืม
งานแบบปังมากอ่ะ
จริงๆน้องค่อนข้างพักจริงๆน้องค่อนข้างพักผ่อนน้อยเหมือนกันค่ะก็อยากให้พักเยอะๆเหมือนกัน
โอ้ใช่ไหมเอาถ้างั้นจามีอะไรอยากบอกโฟร์ไหม
ก็ เออจริงอยากบอกโฟร์ว่าจริงๆแล้วโฟร์เก่งมากๆเลยโฟร์แบบพัฒนาตัวเองตลอดเวลาแต่ว่าอยากให้โฟร์ได้พักผ่อนเหมือนกันอยากให้รักษาสุขภาพแล้วก็ทุกคนพร้อมที่จะ
อืม
support โฟร์อยู่เสมอค่ะ
อื
อืม
มดีมาก
แล้วใน เอ็ม วี อ่ะเราชอบซีนไหนมากที่สุดอ่ะเพลงที่เพิ่งปล่อยไป
ชอบซีนน้องโฟร์แรปค่ะเพราะว่าชอบ โฟร์แบบเวลาแรปมากเพราะว่าแบบมันแบบว่าคำมันเข้าหูมากๆค่ะ
อืม
อืมฟังแล้วมันเพลินเนาะ หูเคลือบทองไปเลยอย่างงี้
ใช่
<laughs> น่ารักเลยนะคะอ่ะโอเคนะคะวันนี้ขอบคุณน้องจามากๆเลยนะแล้วก็อย่าลืมนะถ้าแบบมี moment อะไรแบบน่ารักน่ารักของน้องโฟร์ก็แชร์มาให้ชาว MellowPOP ได้ดูกันด้วยนะ
ได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ โอ้โห น่ารักมากเลยนะคะ อย่างที่เห็นกันว่าก็จะมี moment มีเขาเรียกอะไรเรื่องราวดีๆอยู่ตลอดนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นนะถ้าใครแบบว่าได้ฟังวันนี้แล้ว แล้วก็อยากจะทำความรู้จักกับน้องโฟร์ทให้มากขึ้น ก็ทุกช่องทางที่ทั้งจานแล้วก็ฟ้าฝากไว้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะลองไปดูคอนเสิร์ตใหญ่ของน้องก่อนก็ได้ น่าจะโดนตกไม่มากก็น้อยแหละ
นี่คอนเสิร์ตเขาโซเอาหมดแล้วเราสิจะไปตามดูได้ยังไง
เห็นเมื่อกี้ฟ้าบอกว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดยังพอมีบัตรนิดนึง
อ๋อมีบัตรนิดนึง
นิดนึงแบบนิดอะนึกออกปะ
อืม
ไม่แน่ใจว่าที่นั่งอยู่ตรงไหนโซนอะไร
แต่เราไปให้กำลังใจหน้าคอนเสิร์ตได้นะถึงแม้ว่าไม่จำเป็นต้องแบบเข้าคอนเสิร์ตไง
ได้ปะ เออไปเก็บบรรยากาศไปเอา feel อะไรอย่างงี้
ใช่ไปเอา feel เขาน่าจะมีแบบของที่ระลึกเขาฝากแบบเขาน่าตามขายหน้างานน่าจะมี
เออใช่ ของที่ระลึกต่างๆนะคะอ่ะเอาเป็นว่านะคะวันนี้ในช่วงของ
อืม
Mellow Pop Fandom ขอบคุณแฟนคลับของน้องโฟร์ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราติดตามกันได้ว่าครั้งหน้าเนี่ย เราจะไปพูดคุยกับแฟนคลับของใครกันอีกนะคะอ่ะตอนนี้ฟังเพลงกันต่อเลยดีกว่า